จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ ยายก็ทำ
ปลาทูก็บอก
เมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลาทูแต่ว่าเราไม่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเราจะทำกินกับกะปิสมัยที่แต่โบราณก็มีขนมจีนแต่เพื่อนๆขนมจีนนี่ปลาทูตัวใหญ่มากจ้ะ
เดี๋ยวดูไปเอาอยู่ลงไปเดี๋ยว รู้สึกไง
เด็กๆไม่กินเมี่ยงขนมจีนเลยยาย
โอ้ยแม่กินเขาเลยก็ไปหมากก็หมากไป
อันนี้คือปลาทูปลาทูตัวใหญ่มากจ้ะเพื่อนๆเวลากินเดี๋ยวจะกินให้ดูนะอันนี้คือถ่ายคลิป
ไปดีกว่า ไม่เอาแล้วไอ้
รีวิวอาหารก่อนรีวิวอาหารอันนี้น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปินะคะ
เอาหาย
เธออาบน้ำแล้วเหรอกวาดห้องทำห้องให้สะอาดนะจ๊ะเธอ
หนูอาบน้ำก่อนหนูตื่นมาตื่นก็ยังมีคุณหวา
ผักก็เนี่ยจะเป็นสวนเลยจ้ะผัก
ตื่นกับแม่ด้วยนะครับ
แก้มปักกินจ้ะ อันนี้น้ำยาอะไรยาย
กินเขาก็กินจังสี่
เอาอะไรไปวัด
นี่ แสดงให้เขามัน
เดี๋ยวก็จะกินให้ดูอยู่แต่ว่า
นี่นี่ นี่
อันนี้ยายจะสาธิตการผสมการกินนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ห่อ
นี่ ใส่ปากเลย
นี่จ้ะ
แซ่บ
อันนี้เราถ่ายรีวิวให้ดูก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยไป กินให้ดูอีกคลิปหนึ่งยังไม่ล้างหน้าแปรงฟันยังไม่อะไรเลยจ้า ถ่ายดูจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดหน่อยนะเพื่อนๆ